ฟังนะคะอย่างเช่นมะนาว นะคะมะนาวนะคะ ทุกคนไม่ว่าชาติใดภาษาใดพอกินน้ำมะนาวลงไป ประเทศของประเทศไทยก็จะบอกว่าอุ๊ยมะนาวเปรี้ยว นะคะเปรี้ยวจังเลยเปรี้ยวน้อยเปรี้ยวมากนะคะแล้วแต่คน ภาษาอังกฤษก็จะบอกว่าอุ้ย sour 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 ภาษาจีนก็จะเป็นอีกภาษาหนึ่งภาษาลาวก็อุ้ยส้ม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  นะคะอันนี้คือสิ่งที่ เป็นไปตามรสชาติของต้นมะนาว นะคะทีนี้พริกนะคะ ยกตัวอย่างพริกนะคะพริกกินลงไปประเทศไทยบอกว่าพริกนะคะประเทศฝรั่งบอกว่าชิลลี่ พอกินลงไปก็เป็นไงคะเผ็ด เผ็ดทั้งนั้นเลยชาติไหนกินก็เผ็ดนะคะ น้ำตาลนะคะน้ำตาลกินลงไปจะชาติไหนเรียกภาษาอะไรแล้วแต่ภาษา ก็จะบอกว่ามันหวานนะคะรสชาติของส้มของแอปเปิ้ล ของกีวีของผลไม้ต่างๆที่เราเห็น นะคะนั่นคือรสชาติที่แท้จริงคือเวทนาแท้เช่นเราได้กลิ่นของดอกกุหลาบ กลิ่นดอกกุหลาบมันก็จะเป็นกลิ่นของดอกกุหลาบนะคะเป็นกลิ่นเฉพาะตัวของดอกกุหลาบ นะคะอันนี้คือเวทนาแท้ นะคะ หรือไม่ก็ กลิ่นของดอก สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูฐปณีอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้มาพบกับ ครูฐปณีในช่อง YouTube ธรรมะโลกุตระจากพระโอษฐ์หรือจากช่อง Facebook ฐปณีบุรากายเป็นภาษาอังกฤษและฐปณีบุญเฉลียวเป็นชื่อภาษาไทยค่ะค่ะวันนี้นะคะครูฐปณีจะมาพบมาแบ่งมาปันพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะเกี่ยวกับเรื่อง เวทนาเก๊หรือเวทนาปลอมนะคะ คำว่าเวทนานะคะชาวพุทธทุกคนเราทุกคนทราบดีนะคะว่าเวทนาคืออะไร เวทนาก็คือ ความชอบใจความไม่ชอบใจความ เผ็ด ไม่เผ็ด หวาน เค็ม เปรี้ยว สวยไม่สวย นะคะอันนี้คือเวทนาทางนั้นนะเจ็บปวดทนทุกข์ทรมาน อันนี้คือการเวทนาทางนั้นนะคะทีนี้วันนี้ครูฐปณีจะมาแบ่งปันกับเวทนานี้นะคะจะแบ่งเป็นเวทนาแท้ กับเวทนาเก๊หรือเวทนาปลอม นะคะเวทนาแท้เป็นอะไรเวทนามีทั้งเวทนาแท้เวทนาปลอมด้วยเหรอ นะคะเราก็ไม่เคยได้ยินนะคะแต่ท่านผู้รู้ผู้เป็นพระโพธิสัตว์นะคะท่านได้กล่าวไว้ว่าท่านพ่อท่านโพธิรักษ์ท่านได้ให้นะคะชี้ให้ทราบนะคะว่าเวทนานี้เป็นฐานแห่ง การเข้าสู่นิพพานนะคะถ้าเราไม่รู้จักคำว่าเวทนาไม่รู้จักว่าเวทนาแท้คืออะไร เวทนาเทียมคืออะไรก็ยากที่เราจะตัดแล้วก็ยากที่เราจะปล่อยวางหรือยากที่เราจะวิปัสสนาให้เข้าสู่กรรมฐานเข้าสู่ธรรมะโลกุตระของพระพุทธเจ้าได้นะคะอ่าอย่างเช่นอย่างเช่นนะคะครูฐปณีจะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะอย่างเช่นมะนาว นะคะมะนาวนะคะ ทุกคนไม่ว่าชาติใดภาษาใดพอกินน้ำมะนาวลงไป ประเทศของประเทศไทยก็จะบอกว่าอุ๊ยมะนาวเปรี้ยว นะคะเปรี้ยวจังเลยเปรี้ยวน้อยเปรี้ยวมากนะคะแล้วแต่คน ภาษาอังกฤษก็จะบอกว่าอุ้ย sour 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 ภาษาจีนก็จะเป็นอีกภาษาหนึ่งภาษาลาวก็อุ้ยส้ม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  นะคะอันนี้คือสิ่งที่ เป็นไปตามรสชาติของมะนาว นะคะทีนี้พริกนะคะ ยกตัวอย่างพริกนะคะพริกกินลงไปประเทศไทยบอกว่าพริกนะคะประเทศฝรั่งบอกว่าชิลลี่ พอกินลงไปก็เป็นไงคะเผ็ด เผ็ดทั้งนั้นเลยชาติไหนกินก็เผ็ดนะคะ น้ำตาลนะคะน้ำตาลกินลงไปจะชาติไหนเรียกภาษาอะไรแล้วแต่ภาษา ก็จะบอกว่ามันหวานนะคะรสชาติของส้มของแอปเปิ้ล ของกีวีของผลไม้ต่างๆที่เราเห็น นะคะนั่นคือรสชาติที่แท้จริงคือเวทนาแท้ คือเวทนาแท้ๆของมนุษย์ของสิ่งของที่เราเจอขึ้น นะคะเช่นเราได้กลิ่นของดอกกุหลาบ กลิ่นดอกกุหลาบมันก็จะเป็นกลิ่นของดอกกุหลาบ นะคะเป็นกลิ่นเฉพาะตัวของดอกกุหลาบ นะคะอันนี้คือเวทนาแท้ นะคะ หรือไม่ก็ กลิ่นของดอกดาวเรืองมันก็จะเป็นกลิ่น ของดอกดาวเรือง กลิ่นของดอกมะลิก็จะเป็นเอกลักษณ์ของกลิ่นดอกมะลิ สีแดง ใครเห็นก็บอกว่าเป็นสีแดง อันนี้เรียกว่าเวทนาแท้ คือเห็นจริงตามความเป็นจริง ตามสิ่งที่เห็นตามสิ่งที่ได้รับ ตามที่ร่างกาย ผัสสะที่มากระทบเรา นะคะทั้งทวารทั้งหกลิ้น ปากตาหูจมูก นะคะเราสัมผัสมันก็จะเป็นรสนั้นแหละ ทีนี้เวทนาเก๊เป็นอย่างไรอ่าสมมุติว่านะคะไม่สมมุติละค่ะสีแดงเราเห็นว่าเป็นสีแดง บางคนก็บอกอุ้ยชอบจังเลยอุ้ยสีแดงนี่ชอบมาก นะคะถูกบ่แพงเอาแดงไว้ก่อนชอบมาก บางคนชอบสีชมพูอุ้ยชอบ นะคะกระเป๋าก็สีชมพูรองเท้าสีชมพูเสื้อสีชมพูผ้าม่านที่บ้านสีชมพูชอบเป็นชีวิตจิตใจ นะคะพริกมันเผ็ดบางคนบอกว่าโอ้ชอบตำมะละกอต้องใส่พริกเยอะๆเผ็ดชอบ นะคะ มะนาวมันเปรี้ยว มะม่วงก็เปรี้ยว โอ้ยชอบมะม่วงรสเปรี้ยวๆแบบนี้โอ้ชอบอร่อย สิ่งที่ครูฐปณีเล่าว่าเล่ามาไม่ว่าจะเป็นเปรี้ยว ชอบสีแดง สีแดงถูกกับโฉลกของฉัน สีชมพูสวย สีเขียวงาม สีนั่นสีนี่ชอบ นี่คือเวทนาเก๊ค่ะ เป็นสิ่งที่เราสมมุติเอาเองว่าเราชอบ สังเกตไหมคะ เราอาจจะชอบสีชมพู แต่เพื่อนเราไม่ชอบ เราอาจจะชอบสีเขียว แต่เพื่อนเราไม่ชอบ เราชอบส้มอ่า เราชอบส้มตำไม่เผ็ด แต่เพื่อนเราชอบเผ็ดเยอะๆ เห็นไหมคะ สิ่งนี้แหละที่มันเกิดที่เราบอกว่าชอบมากชอบน้อย ไม่ชอบ อันนี้เรียกว่าเวทนาเก๊ หากว่าเรายังมี เวทนาเก๊ ทีนี้เมื่อเรารู้แล้วว่าตัวนี้คือเวทนาเก๊ อันนี้คือเวทนาแท้ เวทนาแท้นี่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันเป็นยังไงก็เป็นตามนั้น ตามความเป็นจริงของวัตถุ สิ่งของที่มามาสัมผัสกับเรา มาเกี่ยวพันกับเรา มาเข้าสู่ทวารหูตาจมูกลิ้นกายใจของเรา อันนี้คือเวทนา แต่ทีนี้ไอ้ที่เราชอบ ไม่ชอบ สีนี้สว่าง สีนี้สวยใส่แล้วจะทำให้สวย ไอ้ชอบจังเลย อุ้ยเผ็ดมากชอบจัง ไอ้ชอบและไม่ชอบเนี่ย คือสิ่งที่เราสมมุติขึ้นมาในใจของเรา นี่แหละคือเวทนาเก๊ เมื่อเราปฏิบัติธรรม เราต้องรู้เวทนาแท้และเวทนาเทียม หรือเวทนาเก๊ หรือเวทนาปลอม เราจะต้องทำจิตของเราให้เป็นเวทนาเดียว คือเวทนาจริง เห็นตามความเป็นจริง น้ำมะนาวมันเปรี้ยว อืม เปรี้ยว น้ำตาลหวาน อืม หวาน ส่วนชอบไม่ชอบน้ำ ชอบหรือไม่ชอบรสนั้น สิ่งนั้น เป็นสิ่งที่เราสมมุติเราเอง เราต้องไม่ให้มีคำว่าชอบ ไม่ชอบ รสเปรี้ยว รสหวาน อันนี้เราชอบ เสื้อตัวนี้สวยเราชอบ เราไม่ชอบ เราต้องกำจัดตัวนี้ให้ได้ จิตใจเราให้มันเป็นว่างๆ กลางๆ ให้มันเป็นอุเบกขา นะคะ ค่ะ พี่น้องคะ หากเราไม่รู้จักเวทนาแท้ เวทนา เทียม เราก็ไม่สามารถที่จะก้าวข้ามสู่โลกุตตรธรรมได้ เราก็ยังมีทุกข์มีสุข ยังมีความไม่สบายใจ ยังมีความชอบใจและไม่ชอบใจอยู่ ยังไม่หลุดพ้นความทุกข์ค่ะ พี่น้องคะ ความทุกข์ของมนุษย์ทุกคน เราเกิดมาบนความทุกข์ ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้น ทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่ และทุกข์เท่านั้นที่ดับไป คนที่จะหยิบเอาทุกข์ออกจากจิตจากใจของเราได้ คือตัวเราเท่านั้น นะคะ ค่ะ ครูฐาปณีค่ะ